หิวเลยอัน แอนบอกไม่ได้กินข้าวทั้งวันหิวครับ
เฮ้ยกินเก่งเลยเฮ้ย
อืม กินข้าวนะ แล้วพาไปอึ
อิ่มเนื้อมันอิ่มเนื้อ ถึงยิบเลย
อืม
ดูดิ แล้วเราก็ กินเหรอ กิน
อืม อืมอืม อืม อืม
โอ้ไม่ได้เลย
อ้าว ซัดให้อิ่มก่อนเลยมึงอะ
ไม่มีนมมันกินเนี่ย ไม่กูใส่นมอ่ะ
ทำไมไม่มีนมไม่แดกอีกข้าวอ่ะมึงนี่แม่งเอ้านี่ไป สุดยอดจริงเลยมึงเนี่ย ขอบคุณครับ เราไม่รู้ไงว่าเราให้อะ เจ้าของเก่าเขาให้อาหารอะไรมัน ก็เลยต้องค่อยๆปรับไป เพราะเมื่อเช้าไม่ได้กินข้าว
กินเก่งนะกินเยอะเลย
เอาเนี่ย
ได้เหรอ
กินหมดเลยอ่ะ แต่เลี้ยงไหวไหมเนี่ย
ได้เหรอ
ดูกระมังไงเห็นไหม อืม ดีได้ได้อาหาร พี่ต้นช่วยอาหารหมามาเนี่ย แล้วก็ เจ๊ อาหารดีด็อก กับ เอฟ วัน เป็นผู้สนับสนุนในการดูแล อ้าว ดูแลหมานะไม่ได้ดูแลคน เฮ้ยลืมบอกไปไก่ที่ให้กินนี่ อย่าไปให้ ช่วงปีกไก่อ่ะ ปีกไก่ทั้งหมดอ่ะอย่าไปให้มันกินนะแล้วก็กระดูกขาทั้งหมดอ่ะ มันไม่ย่อย อันนี้มันเป็นโครงไก่กินได้ แต่มันก็ให้กินมากไม่ได้ไม่ดีนะ เดี๋ยว ตับมันพัง มันเป็นโรคไตอ่ะอืมกินอาหารสำเร็จมากอ่ะ
วางไว้เลยอ่ะมันที่ไหนนะมันกิน
เมื่อกี้นะแอน แล้วเราโยนนมมาให้กล่องนะ
เฮ้ย ก็บอกมัน
ให้มันซัดให้มันอิ่มเลย
ก็บอกเออมันกินไปเลย
มันโดนฉีดยาขี้แตกปะเนี่ย
กินยาได้มันนี่แบบนี้มันนี่ กินยา
ขอบคุณมากครับสำหรับกำลังใจ อ้าวชิมแล้วไม่มีพิษกินได้แอน ไม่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 กินอาหารด้วยเนี่ย อืม และต้องกินอาหารด้วยนะครับ เดี๋ยว
มันนมมันไม่กินใช่ไหม
โทษทีเมื่อกี้สะดุด ท่านหัวหน้า โทรมากำชับให้บอกว่าให้เอาข้าวให้หมาได้แล้ว ลูกพี่วันลบ
ข้าวเราไม่มีแล้วสี่ตัวนะ
ลูกพี่วันลบกลัวไม่เลี้ยงหมา อ้าวมาแล้วลูกพี่วันลบอ่ะ <laughs> ลูกพี่ครับผมเอาข้าวให้หมาแล้วนะครับตามที่บอกครับ อืม อืม คนกินข้าวเปล่าเนี่ย ดูแลน่าสงสารไหม <laughs> อ้าวอ้นว่าไง เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้ว พาไป เดินเล่น แล้วก็ ให้มันถ่ายเรียบร้อยแล้วก็พามันไปหาหมอ
อืมเฮ้ย มันมันมันดูน่ะ
อืม
มันนมด้วย
มีนมไงเดี๋ยวกูล็อกไว้ก่อน เผื่อมันกันโชกใส่หัวกู <laughs> เพราะหมากินอาหารส่วนมากมันจะกันโชกใส่เราไม่รู้ เราไม่คุ้นกับมัน นี่มันนั่งใกล้ๆนี่ก็เพราะว่า ปรับพฤติกรรมมันไปในตัวนะครับ เพราะว่า เราไม่รู้ไงว่าเจ้าของเก่าเขาเลี้ยงมันยังไง อันนี้ พยายามอยู่ใกล้มันบ้างอะไรบ้างเวลากินอาหารมันจะได้ไม่ไม่กัดเรา นะครับ เนี่ย
อิ่มแล้ว
ข้าวหนูนะ
อิ่มแล้ว กินเต็มที่เลยอ่ะ
ไม่อิ่มก็บ้าแล้ว
อื
<laughs> นี่หนึ่งกะมังอ่ะ
ม เรื่องเป็นกำมังมัง
เติมนั่นไปอีกอ่ะ ดีครับได้อ่ะ อ๋อมีเลอด้วย ไอ้หนังหมา อืม ได้อาหารหมาที่ว่าไปแข่ง เมื่อรอบที่แล้วเนี่ยมาของเดวิลอ่ะ เจ๊ซื้อให้มาด้วย เจ๊กับพี่ซื้อมาให้ด้วยแอบซื้อมาให้ อืม เอาไง อิ่มยัง โอ้ ฮะ คอยก่อน อิ่มแล้วคอยก่อนนะครับ
ไอ้ส่วนนั้นเอาเอาหาให้มันเลย
อืมเดี๋ยวเราให้มัน
เออ ข้าวอย่างนี้แหละ โอ้นั้นเขาว่าให้โอ้โห นี่ก็มาให้
อืม
ร้านเมียโยนก็มาให้โอ้โหกิน แม่
อืม
คุณคนไม่อยากจะกินเนี่ยมันน่ะ แค่นี้ เออ
เดี๋ยวก่อน
เออแค่ไว้นี่แหละ อืม ให้กิน
โอ้ย
อ่อนกันขึ้นมาเนี่ย
มันหลายจุงไม่เสร็จแล้วเนี่ย ยาวไปด้วย
อืมเมื่อยนอนกว่า
อืม
โอ้โหอีนี่ อีนั่นจะไม่กูจะดึงขาดเลยนะที่ว่าเนี่ย ไหวอะ
มันเล็กไป
มันเล็ก
เพราะตอนนี้มันจุงหมาจุงไอ้พวกนั้นเราดีหน่อยไงยาวเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวมาแจ๊รอแป๊บนึง
ว่าอะไรมันเนี่ย เนี่ย ไม่ไม่ ไม่ได้ขา ไม่เอาแล้ว
เออกินได้นะหลงกินเลย
ชอบแล้วกล้วย
อืม มันร้อนไม่ตันนี่มัน ไปกับมัดก่อนก่อน มันไม่ไม่เจ็บมือนะมันเล็กหน่อย
อืม อืม อันนั้นมันมาตรฐานจะไปขาดอะไรเขา ลำบาก อืมเยอะได้แน่
ตัดตัด เฮ้ยพ่อ
เออไอ้ที่เกี่ยวปุ๊บเลยนะไอ้ไปบิดห่วงเข้าเลยมันช้า
เอ้าลืมตัดเชือกเอ้า
ไอ้ที่เกี่ยวปุ๊บไปนั่น ให้มันสั้นไปนั่น มันจะยาว
ใจเย็นดิ
ให้มันเดินเราก็ตุกนั่น สองอันได้ มันสองเส้นเลย ขาสองเส้นได้สบาย เส้นนี้เดี๋ยวเส้นนั้นจะยาวกว่าหรือเปล่า
ไม่เป็นไร ยาวเอายาวๆพี่สันไม่มาเนี่ย
ไอ้นะ
พี่สัน
โอ้โหส่งหมาเหนียวอยู่แล้ว
ตัดเลย
ขนมไม่ผม
ผม แต่มันเหนียว
อืม
โอ้ อย่างนี้ก็รู้อยู่แล้ว
ทำไมอ่ะ เดินเล่นเปล่า
อยากจะไปจะจะขาดอยู่เนี่ย
อืม อากาศเย็นแล้ว
หมาพวกนี้ชอบมันมันยังไม่ออกกำลังมันนะ
คอยไม่ คอยก่อน ต้องรู้จักคำสั่งด้วย อยู่ด้วยกันไม่ได้ด้วยกันต้องเชื่อฟังกันรู้จักหนวดน้อยไหมฮะ ถ้าไม่เชื่อฟังกันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้อ๊บ อืม อ่ะ ครับอ๊บโอ้ยเดี๋ยวสิ ชกเชนก่อน โอ้ย ไป นั่นอะไรเงี้ย โอ้ย <coughs> โอ้ย เวลาพามันเดินออกมาข้างนอกแล้วมันเจออะไรจะกินเราก็กระตุกโซ่นะครับ มันจะได้ ไอ้นี่ ได้รู้ว่าเอออันนี้มันกินไม่ได้นะ ถ้ามาข้างนอกอะ ไปเดินไป แอนมาอย่างงี้ อ่ะอย่างงี้ โอเคเดินบนหญ้าลูกเออ นี่ไม่เจ็บตีน เจอป่ะ <laughs> ไอ้หน้าหมาหัวมดเนี่ย หนูต้องเออนะรู้ป่ะเนี่ยไจแอน อย่างเงี้ย โอเค เห็นไหมเราก็ตุกนิดเดียวมันก็มาแล้วครับ เราไม่ต้องไปแบบโอ้โหตะบี้ตะบันกระตุกมัน <coughs> หมามันไม่ได้ผิดอะไรมากเราก็ค่อยๆทำเดี๋ยวมันก็รู้เองเนี่ย เพิ่งกินด้วย มันคงยังไม่อืดหรอก ปกติแล้วต้องทิ้งไว้สักสิบนาทีแล้วเขาปล่อยมันออกมา ไม่นะ อ่าเห็นไหมเดี๋ยวนี้ ค่อยๆปรับพฤติกรรมมันไปก็คือค่อยๆสอนมันไปทีละหน่อยเหมือนเด็กอะครับ ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรเลยเนี่ย <coughs> เหมือนเด็กน้อยอะเราก็หัดให้เด็กเขียนหนังสือยังไงก็ เหมือนกันแหละ แต่เวลาเราพาออกนอกบ้านหรือไปไหนเงี้ยเราควรที่จะใส่เป็นโชคเชนแบบเนี้ย จูงมัน ไจแอนท์กลับมา โอ้ยมันเห็บตัวใหญ่ยังไง ฮะ เห็บตัวเบลอเลยเกาะตูดเนี่ย นั่งทับตายเลยเห็บ อืม ไม่ไปเห็นไหมเนี่ยแค่เนี้ยกระตุกมันก็กลับมาแล้วครับมา ไปฝั่งโน้นแล้วลูก เราจะเดินฝั่งนี้ ฝั่งนี้จูงไม่ถนัด เราต้องเอาจูงที่เราถนัดนะครับ <laughs> ไปจูงข้างนี้มันจะไปจูงไง ใช่ไหม ไปจูงข้างซ้ายไปจูงไงแล้วจูงข้างขวาเนี่ย เราจูงข้างขวาแล้วก็ตกเข้าข้างได้ไงเวลามีคนมา แต่ถ้าเราไปข้างนู้นเราจะไปกระตุกข้างเงี้ย มันก็ไม่เข้าป่าให้เราหรอก ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราถนัดข้างซ้ายแล้วก็เดินข้างซ้ายได้ เจอเปล่า นี่ดีกว่านี่ดีกว่าเข้าป่านี่กันหน่อยแรดมา นี่ อุ้ยไม่ไปแล้วโคกระสุน <laughs> อุ้ย เจอเจอหนามโคกระสุนเมื่อกี้ ขอบคุณผู้ชมสามร้อยคนนะครับ เห็นไหม <coughs> ไปเข้าป่า นั่งงี้ ไป ไปดูดิมีอะไร หาดูดิ มีอะไร มีอะไรวะในป่าเนี่ย ดูดิ ดูดิมีอะไรบ้าง ไปพาไปดูดิ <coughs> โอ้ย มีอะไรบ้าง เจอเปล่า หนูต้องอึนะไจแอนท์ หนูไม่อึไม่ได้นะเดี๋ยวหนูไปหาหมอ อะไรวะอะไรวะ อะไรวะ อะไรวะ ฮะ อะไรวะ ฮะ ไจแอนท์อุ้ยหมาอุ้ย เหยียบน้ำเข้าไปแล้ว อุ้ย เจออะไรบ้าง ฉี่ ดูด้วยนะมีงูเปล่า มีงูโดดให้ไวเลยนะรู้ไหมเนี่ย หนูจะเอาอะไรเนี่ย ฮะมาเนี่ย อึได้ละวนแล้วเนี่ยวนแล้วเนี่ยเริ่มวนแล้วเนี่ย เออวนแล้วเนี่ย แล้วว่าจะอึแล้วเนี่ยอ่ะ ฉี่เว้ย <laughs> ถ้าคนไม่เป็นมวยอย่าไปจับอย่างนี้นะครับ พยายามสอดมือเข้าไว้ คนเลี้ยงหมาใหม่ๆอ่ะ สอดมือไว้ เวลามันกระตุกเราก็จะ กระชากได้เร็ว ถ้าแบบนี้มันจะหลุดไปเลยไง มันเจอหมา <coughs> safety ไว้ดีที่สุดครับ โอ้โหมันฉี่นานยังวะ สวัสดีครับพี่นัท หมดแล้วมั้ง น้ำหมดตัวแล้วมั้ง <laughs> ฮะไจแอน <coughs> อ้าย อืมดมถึงตัวเองเนี่ยชื่นใจไป เจ็บตีนนะมาทางเนี้ยมันดีลูกหลังอ่ะ ไม่ได้ใส่รองเท้ามาเนี่ย จะอึไง จะอึแถวนี้ไง เพิ่งกินไม่อึหรอก แต่มันกินน้ำมาเยอะ อุ้ย ฝนจะตกอ่ะเจแอน สวัสดีครับลูกพี่ก๊อฟ เอาไปเป็นเพื่อนเจ้านายไหม นายน้อยเหงาเปล่า นายน้อยอยู่นู่นนายน้อยคงเหงาแหละไม่ได้วิ่งเลย เอาใจแอนไปอยู่เป็นเพื่อนเปล่า <coughs> สวัสดีครับโค้ชเจมส์ <coughs> มาทางนี้อีกรอบมั้ง เอาว่าเราสองรอบพอ มาเนี่ย มา เดี๋ยวดิเดี๋ยว ไม่คอย เดี๋ยว อืม อ่ะอีกรอบมั้งแล้ว ไปเลยเดินนำหน้าไป ตวมเตรียมตวมเตรียม ไป นะ เอาไง กลับปะกลับปะ มากลับกลับกลับ อากาศมันดีหน่อยเลยพามาเดินเร็วหน่อย <coughs> อากาศร้อนๆอย่าพาไปเดินนะครับ <coughs> เดี๋ยวพี่ฮีสโตก ลืมเช็ดตัวมัน ก่อนออกมาเดิน ไม่มานี่ ไม่ขึ้นรถไม่ขึ้นรถไม่ขึ้นรถไป เอาไม่ขึ้นรถไป เนี่ยลงมา เอาน้ำก่อน ดูน้ำก่อนร้อนป่ะ
ไม่มีอะไรขัดผม เป็นอะไร
ไป ลากไส้ ไม่
แล้วที่กิน ไม่ได้มันไม่
หืม
โอ้โห
ไม่เข้ากรงเนี่ย อ่ะเข้ากรง ไม่เข้ากรง
ได้
เข้ากรง เห็นไหมครับ ไม่ต้องไป ไอ้นี่มาแล้วบอกมันดีๆมันก็เข้าแล้ว
น้ำเย็น น้ำเย็นนี่ นี่
ไปนะรอเอาน้ำเย็นให้กินแล้วไป
นี่เอาไว้
เดี๋ยวเอาบล็อกขึ้นรถก่อน
ชอบกินน้ำเย็น ไว้เลย นี่น้ำเย็น น้ำเย็น
เอาบล็อกขึ้นรถก่อน โอเคครับแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวพาไปหาหมอแล้วว่ากันใหม่